สิ่งที่ภิกษุควรทำเมื่ออยู่ร่วมกัน เป็นวจนะของพระศาสดาที่กล่าวสอนภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกของพระองค์เป็นบริษัทที่หนึ่งของพระองค์ เราท่านทั้งหลายรับฟังบทพยัญชนะในหนังสือเล่ม เดรัจฉานวิชานี้แล้วก็ มานำมาปรับใช้กับตัวเราเองได้กับหมู่คณะได้ ฟังคำพระศาสดาที่ตรัสสอนกับภิกษุทั้งหลาย พระองค์ตรัสว่า สิ่งที่ภิกษุควรทำเมื่ออยู่ร่วมกัน ภิกษุนั้นไปสู่หมู่สงฆ์แล้ว ไม่พูดเรื่องนอกเรื่อง ไม่กล่าวเดรัจฉานคาถา ย่อมกล่าวทำเองบ้าง เชื้อเชิญผู้อื่นกล่าวบ้าง ย่อมไม่ดูหมิ่นการนั่งนิ่ง อย่างพระอริยเจ้า ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยข้อที่เจ็ด ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้น แห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ เจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอผู้เป็นกุลบุตรออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิต ด้วยศรัทธา นั่งสนทนาธรรมมีคาถากัน เป็นการสมควร พวกเธอเมื่อนั่งประชุมกัน ควรทำกิจสองอย่าง คือ สนทนาธรรมกัน หรือนั่งนิ่งอย่างอริยเจ้า กราบสาธุธรรมคำพระศาสดา กุลบุตรผู้ออกจากเรือนปฏิบัติตามธรรมที่พุทธเจ้าได้ตรัสสอน อุบาสกอุบาสิกา น้อมมาปฏิบัติเช่นกัน กราบสาธุเจ้าค่ะ